มากั๋นแหมแล้วนะครับ กับเมนูอาหารแก๋งเมืองๆ นะครับ วันนี้ก็จะปาทุกท่านไปแป๋งเจียวผักปั๋งใส่จิ๊นส้มนะครับ ก่อนอื่นเฮาก็จะไปเซาะจิ๊นส้มก่อนนะครับ จิ๊นส้มตี้ผมจะใจ๊วันนี้สามห่อนะครับ กับจิ๊นส้มหน้าฮ้อนนี่ผ่อดีๆ เน่อ มันจั่งบูดนะ แกะออกต๋องมาแล้วก็ขยี้ขยี้หื้อมันแตกออกจากกั๋นนะครับ จากนั้นเฮาก็ไปเตรียมพริกแก๋งกั๋นเนาะ แก๋งนี่ก็บ่มีหยังนักนะครับ ใส่กระเทียม หอมแดง ตำๆๆ แล้วก็ใส่กะปิแหมหน้อยนะครับ มักพริกก็ใส่พริกแหมหน้อย ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะครับ พริกนะ ถ้าละอ่อนกิ๋นบ่ต้องใส่เน่อ มันเผ็ด ตั้งหม้อน้ำฮ้อนๆ ใส่พริกแก๋งลงไปครับ น้ำเดือดแล้วบ่ใส่จิ๊นส้มเข้าไปได้เลย จากนั้นก็คนไปคนมาหื้อมันเข้ากั๋นเนาะ กองน้ำเดือดแล้วบ่ใส่ผักปั๋งลงไปได้เลยนะครับ ผักปั๋งนี่ต๋อนผมนั่งไซนะ บ่ได้ถ่ายไว้เน่อ ก่ำลังนั่งไซผักปั๋งลมมาบึ้งบึ้งบึ้งอะ นึกว่าฝนจะตก ก๋านล่นไปเก็บผ้า ไปว่ามาก็ลม แต่ตี้แน่ๆ ผมน่ะเมาลมละเนี่ย บ่าเดี่ยวเนี่ย ตันได้บอกก็ไปใส่หยังพ่องเนี่ย โอ้ ไปเถิงไหนแล้วบ่ฮู้เนี่ย ก่อนหน้านี้ผ่อคนเดียวเน่อ อาตึกมะเขือส้มเนี่ย ใส่พริกลงไปแหมหน้อยเนาะ ลูกโดดเหรอ เหยาะซีอิ๊วขาวแหมหน้อย หื้อน้ำซุปมันเข้มข้น จากนั้นสุกแล้วบ่ก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ ปิดแก๊สสักกำ เอามะนาวเข้าบีบใส่ได้เลยเน่อ จะหอมมะนาวส้มจอมลอมไปแหมหน้อยเน่อ จากนั้นก็ตักใส่ถ้วยปะต๊า ข้าวนึ่งข้าวเน่อสักกำเนาะ กับพริกจี่แหมหน้อยนะครับ มันตึงเหมาะแต๊ๆ นะ เมนูนี่แป๋งง่ายนะครับ ละอ่อนหีบได้ ผู้ใหญ่หีบดี คลิปต่อไปเฮาจะปาไปแป๋งอะหยัง ฝากกดติดต๋ามตวยนะครับ สวัสดีครับ